สวัสดีเช้าวันศุกร์วันนี้ผมพาทุกคนไปดูชาวประมงนะครับว่าได้ปลาอะไรบ้างนะทุกคนนะที่นี่ตำบลเกาะหมากอำเภอปากพะยูนจังหวัดพัทลุงนะครับเกาะกลางทะเลสาบหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับวันนี้มาดูกันว่า
ยังมีกุ้งโอ้โหไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลย ทุกคนปรากฏกุ้ง ใหญ่ๆอย่างนั้นเลยกุ้งก้ามกรามยังมีอีกเยอะครับขนาดน้ำเค็มมาแล้วช่วงตอนนี้ฝนมาแล้ว มันพองง่ายนะปลานี่นะพองง่ายทุกคนพอตายแล้วก็แป๊บเดียวก็พองแล้วเขาก็จะเอาไปทำลูกชิ้นทำห่อหมก
เรื่องเล่าของปลาฉลาดนะครับแต่ก่อนปลาฉลาดเป็นปลาตัวกลมเนื่องจากว่าเข้าในซอกหินเพื่อที่จะไปคาบพระแม่โพสพออกมานะครับเลยทำให้ตัวแบนและนี่คือที่มาของคำว่าปลาฉลาดครับ
เยอะเลย รับทรัพย์ละ 2-3 พันละเยอะครับนี่มีขี้ตังด้วยทุกคนขี้ตังโอ้ยขี้ตัง มีกุ้งด้วยเนี่ย กุ้งก็มี ฝนตกแล้วทุกคนฝนหลบเฮ้ยฝนหลบหลบฝนไม่ใช่ฝนหลบผมหลบฝนก่อน น้อยม่อนนี่ไม่เลยเนาะ
โตแล้ว
อ๋อเสาะแล้ว <laughs> เสาะแล้วทุกคน เสาะก็คือว่าเอาปลาออกแล้วนะ
ได้เลยนะ
เสาะแล้วนี่ผมเผลอไปแป๊บเดียวดูดิเต็มตะกร้าแล้ว เนี่ย เต็มตะกร้าแล้วนี่เริ่มมา ตะกร้าที่สองแล้ว เยอะ ปลาหยีซอกใช่ใช่อันนี้ก็เขาเรียกปลาหยีซอก ฮะ
อยู่แล้ว
ไอ้นั้น
ก็ยีจกหลังมา
ไม่ใช่เหรอ โทษโทษเหรอ
แต่ถึงฉันว่าฉันเห็น
อืม
กงไม่กวาดนะหน่วยตานะ
ว่า
ว่าถ้าว่ามีน้องอีจำได้มีน้องว่าพี่
มันถูกต้อง
ว่า
ถูกต้องครับ
พอไหม
ได้แล้ว2 ตัวขอบคุณมากว่าจะซื้อทุกคนแต่ว่าแกให้อีกแล้ว
ฉันเห็น
ปลาดุกทะเล2 ตัวนี่แกให้อีกตัวหนึ่งพี่วัด เห็นไหมนี่คือวิถีบ้านเราทุกคนที่นี่เกาะหมากครับ3 ตัว ให้ตังค์แกไม่เอาหรอก
แล้วหนึ่ง
ได้แล้วมื้อนึง จะถามซื้อแต่ว่าเขาไม่เอาตังค์นี่นะครับ เกาะหมากเขาอยู่กันแบบเนี้ยวิถีชาวประมงแบบพี่ๆน้องๆนี่ยังนั่งปลดกันอีกเยอะ นี่ผมให้ดูอันนี้เป็น ถ้าตามภาษาชื่อวิทยาศาสตร์เขาเรียกปลาแป้นนะทุกคนนี่ตัวเนี้ยนะ มันก็ใหญ่เท่ามือผมเลยนะ เห็นไหม ปลาแป้นแต่ที่นี่เขาเรียกว่าปลา ละปังใช่ไหม คือละปังครับละปังแล้วมันจะมีรุ่นเล็กกว่านี้นะ รุ่นเล็กกว่านี้ก็ ละปังนี่โลเท่าไหร่ครับตอนนี้ พี่นุ้ย
ดูโรยมากเลย
80 ถึง 100 บาทนะประมาณนั้น ปลาปังส่วนฉลาดนี้ ก็แกบอกว่า30 บาท นู่นๆเดี๋ยวไปดูของลูกพี่ นายหัวพี่วัดได้ขี้ตังอ่ะ ได้กี่ตัวขี้ตัง ฮันไซนั่นโลเท่าไหร่ครับขี้ตัง
โล150
โล150ถ้าใหญ่หน่อยก็300ทุกคนแล้วนู่นอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้แกได้เยอะนะเนี่ยได้เยอะ แต่ถึงป่าฐานุว่าน้ำมันเข้มหรือไม่หรอ
เที่ยวนู้นไม่ที่เลย
ไม่ที่เหรอ
ครับ
อ๋อ
แต่เที่ยวหน้าตาว่าเราตาส่วนหน่วยแล้วกินไม่เล่เลย
มันเหมือนเป็นน้ำกร่อยอ่ะน้ำผสมทุกคนมันมีทั้งน้ำจืดปลาน้ำจืดแล้วก็ปลาน้ำเค็ม ในพื้นที่ก็ติดนู่นนะติดเล่ล้วงนู่นเนี่ยนะปลานิลนี่ปลานิลทะเลสาบ โลเท่าไหร่นี่ปลานิล50ปลาตาย50ไซส์นี้ประมาณ50 บาท รับทรัพย์อีกแล้วเช้านี้ชาวประมงในพื้นที่ 2,000 สบายแล้ววันนี้เช้านี้
อืม
ได้ไหม
ได้สักปั้นก็ไม่ได้
<laughs> นี่ถือว่ายังน้อยนี่น้อยมากนะทุกคน คืนหนึ่งเขาได้เป็นหมื่น ยิ่งช่วงหน้ากุ้งอ่ะ
นู่นดูบนแห้งได้เลยอะนู่นเดียว
20,000 ฮะน้ำลงน้ำลงน้ำลงทุกคนน้ำลงปลาผุด <laughs> ผมพาไปดูเดี๋ยวน้ำลงปลาผุด <laughs> นี่ของแกสต็อกของแก
ปลาทะเล
อะไรกุ้งอ๋อหมูปลากอตเตอร์อยู่อัน โอ้โลว้าอยู่ตัวนั้นนะ โอ้โลกว่าก๊อตรุ่นนี้ต่ออะไรอะ โลต่ออะไรบอกแล้วก๊อต โลงได้ไหมตอนนี้ โลกว่าปรากฏ โลกว่าตัวใหญ่นะ
เลย
ไม่เอามาวะปรากฏ
โอ้ นั่นน่าจัง